รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโครงการโฆษณาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ อ่า รับมอบช้างพลายพลอยทองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะท่าน ซี อี โอ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็มาเป็นผู้รับมอบเองเลยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะ ขับรถตามท่านไปนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนบ้างค่ะ
อ่าสมาชิกนะคะวันนี้
สมาชิกนะคะพี่ชายขับรถให้ด้วย
อ่าอ่าวันนี้หัวหน้าชัยไปไหนหัวหน้าไปไหน
ด้านหลังหัวหน้าชัยอยู่นี่หัวหน้าชัยมาแล้
เออ
วหัวหน้าชัยมาแล้วนะคะ
อันนี้ได้ทีมงานใหม่ทีมงานใหม่
ให้ทีมงานใหม่อีกท่านหนึ่งนะคะ
อ่า ยูทูบเลยนะ ไม้นอก เครื่องไม้นอก
ไม้นอกอะไรหรอกดูเดี๋ยวเวลาฝนมาไอ้ลมแรงๆมาพายุมา
ไม้นอกก็ไม่อยู่
อ่าโอเค
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาทางบ้าน ยี่สิบ หลังนะคะ เนื่องจากว่าพาท่าน ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะ มาเยี่ยมชมพื้นที่เนาะจากเมื่อกี้เราก็ไปชมที่โรงพยาบาลสถานพยาบาลช้างมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะพี่ออม อ่ะตอบ
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ของเราซึ่งยังไม่ได้ทำลาดยางนะคะ ถ้าใครมาก็จะ adventure สักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่บ้านหลังแรกแล้วนะคะ หลังแรกหลังที่หนึ่ง หลังที่สอง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ฝ่ายการศึกษานะคะของเรานะคะ ก็จะมาให้ความรู้น้องๆนักเรียนที่นี่นะคะ ที่บ้านหลังนี้สองสามน้องๆนักเรียนท่านไหนสนใจอยากเข้ามาเรียนรู้ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึงบ้านน้องพลอยทองแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเข้าไปที่บ้านเขานะคะ
พลอยทอง ชื่อผู้หญิงผู้หญิง
อืมอยากบอกว่าเพิ่งรู้เลยว่าเป็นตัวผู้เนี่ย ตอนตอนตอนนั่งตรวจดูเอกสารพลายพลอยทองสวยนึกว่าแต่ตัวเมีย
เสยหรือว่า <laughs> วันเนี้ย
เสยคือ เฉยเลย
เสยนี่ อ๋อคิดว่าเสยอย่างนี้
เสยนี่คือ เฉยเลยไม่เสยก็จะเป็นเสยอย่างนี้เสยผม
อ๋อ โอเค ใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะ
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว นี่ไง เห็นแล้วก็จะเห็นรถคุณหมออีกคันนะคะอันนี้เราก็ นั่งรถคุณหมออีกคันหนึ่ง
คันสีดำ
คันสีดำ
เออ
อืมอันนั้นคันสีแดง
โอเค
ทำไม
อันนี้ก็บ้าน
ทองคำ
ทองคำนะคะพลายทองคำพี่ทองคำอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องพลอยทองกันเนาะ อันนี้เรามาทำอะไร
เขามาส่งมอบ
อ๋อ
พลายพลายพลอยทอง
แล้วทางคุณหมอมี ต้องตรวจต้องอะไรไหม
ใช่ต้องเก็บตรวจสุขภาพนะครับตรวจสุขภาพเก็บตัวอย่าง เพื่อเอาไป เขาเรียกอะไรอ่ะประเมินสุขภาพของช้างนะครับ
ก่อนส่งมอบไหมคะหรือยังไง
หลังส่งมอบให้เสร็จก่อนครับ
เราไปตรวจเอง
เราไปตรวจเอง
นะคะ อันนี้ก็ คุณออมนะคะ นี่ดูสะบัดผมใส่
ทางนี้ ทำตัวแทนมอบช้างให้กับ
นี่นะคะทำพิธี ส่งมอบ
ไปทำพิธีไปทำพิธีครอบช้างเลย เออไป
ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาพลอยทองกัน น้องพลอยทอง
แล้วทำไมต้องให้ถือกล้อง
ถือไว้ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ
โอเค เป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งตากล้องนะคะวันนี้
ครับสวัสดีครับ ถ่ายรูปเสร็จหรือยังครับ โอ้ไม่มาถ่าย
นะคะพลอยทองจะเป็นช้างของโครงการคชอาณาจักรแล้วนะคะ นี่ก็ท่าน ซี อี โอ ของสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะ อันนี้อะไรคะพี่โรจน์
กระดาษอันนี้กระดาษ
<laughs> เอากระดาษ
กระดาษมีค่า
เนี่ย
อะไรอะไรอะไร อะไร
นึกว่าจะไปโรงเรียน นึกว่าจะไป
ตอนแรกว่าจะไปนู่นแล้วมันจะร้อนกว่าช้างจะเดินไป
คุณว่าให้สู้ขวัญให้คุณว่ากัน เขาจะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
มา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 
<laughs> อยากไปอยู่แล้วพี่
พอน้องได้ทำงานปุ๊บทั้งสี่นะครับต้องรับขวัญครับลูกเราได้ทำงาน
ได้ได้ได้
แต่ว่าผมอยากให้
แล้ว
เป็นข้าราชการแล้วนะครับ
ครับผมหูนะครับแต่ว่าต้องต้องเรียกก่อนนะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มากันเยอะนะครับ
อืม โอ้ <laughs> ตอนนี้นะคะ กำลังจะแต่งตัว ชื่อผู้หญิงผู้หญิง อืม ยังไม่หย่าใช่ไหมพี่นัท หย่าแล้วใช่ไหม สุดยอดนะ เบิ่งเบิ่งยูทูบเบอร์ นี่ยูทูบเบอร์ไง ไม่นอน
ทุกทุกอย่างทุกทุกสิ่งครับ
ขอให้พี่น้องเจริญนะคะที่เดินทางมานะคะ
อันนี้เป็นเป็นเงินของ เอฟ ซี ครับที่มอบให้กับทางตัวแทน เอฟ ซี เพื่อมอบให้กับพันช้างต่อครับ ถุงละล้าน
ทองจะเอาแล้ว
ถุงหนึ่งล้านล้านบาทล้านครับ
เดี๋ยวนะครับถอยถอยถอยได้
ถอยถอยเลย
ครับถอยหน่อยครับ ถอยออกหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวครับ
อ่าน
อ่ะมอง นะครับมองกล้องครับหนึ่งสอง
ตรงนี้นะคะ
ใครได้แล้วถอยออกนะฮะ คนอื่นให้ถ่ายครับ
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปสอบถามนะคะว่าท่าน ซี อี โอ นะคะรู้สึกอย่างไรในการมารับมอบช้าง
ช้างมาเล็กอีกเชือก
ก็
มาเจอเจอ
เดินทานข้าวค่ะ
ถ่ายรูปด้วยมามา มามาช้างมา
มามา
ช้างพลายพลอยทอง
ไปไหนลูกไปไหน
ก็ต้องยอมรับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ องค์การสวนสัตว์เองนะครับที่เรามีลูกช้างนะครับที่ได้รับการบริจาคนะครับที่ศูนย์ คชจักรของจังหวัดสุรินทร์ครั้งนี้นะครับถือเป็นความรู้สึกที่ถือว่าตื่นตันต้องขอบคุณนะครับทาง
ครับผม
แฟนคลับทางท่านอาจารย์นะครับและทาง เจ้าของครับน้องพลอยทองด้วยนะครับว่า ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่า พูดไม่พูดไม่ออกเลยเนาะแล้วก็ตื่น ตั้นใจตรงนี้บ้าง แล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับแล้วก็หวังว่าน้องพลอยทองนะคงจะมี ความสุขนะครับที่อยู่กับสวนสัตว์ที่อยู่กับโครงการนะครับซึ่งเรามีความพร้อมทั้งเรื่องสัตวแพทย์เรื่องหมอดูแลเรื่องของการจัดการนะครับ ซึ่งคิดว่าในโอกาสต่อไปเนี่ย น้องพลอยทองน่าที่จะสร้างโอกาสนะครับ สิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับทางโคชาจักรสุรินทร์นะครับในการที่นำพาถือเป็นช้างนำโชคให้กับเราในอนาคตนะครับนั่นคือความรู้สึกนะครับถือว่า และเป็นครั้งแรกนะครับที่ ที่มารับลูกช้างด้วยตัวเองนะครับจากศูนย์
ถือว่าโชคดีครับลูกพลอยครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกังวลนะฮะเรื่องนี้ถือว่าดูแลยังไงก็ต้องให้ดูให้ดี
ไปไหนนะไปไหนต่อไปไหนต่อ เราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวว่าจะมา
โครงการต่อไปจะมีอะไรยังไงบ้างครับถ้าเหมือนว่าเราครบสองร้อยเชือกแล้วนี้
ร้อนไหมวันนี้คะ
ถ้าช้างคลอดลูกออกมาครับ
ใส่เสื้อสองตัว
พื้นที่ตรงนี้นะคะเต็มไปด้วยยูทูบเบอร์
เดี๋ยวรอสัมภาษณ์นะคะคิวต่อไปนะคะ
สองร้อยแต่ว่า
กินน้ำไหม
อันนี้ให้ให้ใครคะ ให้ใคร
ให้คนตากล้อง
อ๋อ ตากล้องอีกคนนึงเป็นไง เคยเคยเข้ากล้องไหม
เคยออกกล้องบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ อยู่แต่เบื้องหลังครับ
ทำอะไรบ้างคะ กินข้าว
ล้างห้องน้ำกวาดพื้นครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้จัดการ
ดีกันด้วยนะ
ความรู้สึกของผู้จัดการที่ได้มารับมอบ น้องพลอยทองที่ได้เงินบริจาคจาก เอฟ ซี เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทุกคนเห็นค่าความสำคัญของของการอนุรักษ์ช้างไทยนะครับโดยเฉพาะช้างเลี้ยงนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลสำหรับตัวเองด้วยนะครับที่ได้รับบริจาคช้างนะครับซึ่งถึงถึงแม้จะเป็นช้างขององค์การสวนสัตว์ก็ถือว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีส่วนร่วมในในการ ทำตรงนี้ให้เกิดความสำเร็จนะครับจะเป็นช้างเชือกแรกขององค์การสวนสัตว์ที่ ได้รับจากการบริจาคของกลุ่ม เอฟ ซี ครับก็ถือว่าเป็นมงคลกับตัวเอง เป็นอย่างมากครับก็ต้องขอขอบคุณของกลุ่ม เอฟ ซี ช้างพลอยทองนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันจนทำให้เกิดวันนี้ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะจะจบหรือยัง <laughs> เราพอก่อนนะเราปิดกันดีกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กิจกรรมการรับมอบน้องพลอยทองก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ว่าเราจะพาไปเจอช้างเชือกไหนพาไปทำภารกิจอะไรนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
สวยแล้วรับราชการแล้ว ไม่ต้องไปเดินไหน
ตะลึง เดี๋ยว เลยครับ
ให้ถ่ายที่อย่างเงี้ย ถ่ายเพื่อ
โมโหไถกันน้ำครับว่าให้น้ำมันไหล